นี่ แล้วก็ ulti นะครับ เรามีไอ้นี้นะครับต้องรอ ulti เขาหมดนะให้เขาตายใจก่อนครับนี่พอ ulti หมดแล้วก็เล่นเลยนะครับผม นี่เห็นไหมทันปะวะผมไม่ทันนะครับอยู่ตรงนี้ก่อนลิงเคลียร์นกปะ โอเค โอเคครับผมสำหรับเกมนี้นะครับผมเราเลือกฉีมาในตำแหน่ง offlane นะครับผมแล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะเป็นทาร่านะเดี๋ยวเรามาดูแนวทางการเดินเกมของฉีกันนะครับผมว่าผมเดินเกมยังไงนะครับผมสำหรับเกมนี้อาญาหลุดนะครับแล้วก็อาญาเนี่ยน่าจะ combo กับเด็กต้านะแต่ก็แอบเป็น combo ที่ยากอยู่นะครับผมฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีอาเลเตอร์ด้วยแล้วก็สาเหตุที่เข้าทาร่ามาเพราะว่าอาญาหลุดนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูการเล่นของผมเลยนะครับก็ ปกตินะครับฉีเลเวล1เนี่ยผมมองว่าเราใครที่กำลังหาเว็บเติมเกมถูกๆผมขอแนะนำ Melo Top Up เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% add ไลน์ @Melo Top Up นอกจากนี้ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น PUBG Mobile Valorant Genshin Free Fire Honkai LOL และเกมอื่นๆอีกมากมายหากใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม สามารถสู้ได้ทุกตัวนะครับเกือบทุกตัวนะไม่ทุกตัวก็เกือบทุกตัวนะครับแต่เกมนี้ ทาร่าเอา Execute มาเรา
I don't care for fame, but right now I need it to feed my family.
ต้องระวังด้วยนะครับเดี๋ยว เราไปดูกันนะ สำหรับฉีกับทาร่าเนี่ยผมว่า มันจะไปฆ่าแบบต้องยากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะโฟกัส4ตัวนะครับแก๊ก อาเลเตอร์ลิงแล้วก็ ไอตัวดูวะ
Family first.
นั่นแหละนะครับไม่ทันได้ดูนะโอเคตอนนี้เราเคลียร์ก่อนนะครับเคลียร์ก่อน นะแล้วเราพอเคลียร์เสร็จเราก็มาคลิปตัวนี้เลยนะ เราจะไม่ค่อยคิวทาร่าเท่าไหร่เลยทันปะเนี่ยทันปะเนี่ยทันปะเนี่ยโอเค เมื่อกี้แก๊กมาตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราน่าจะสั่งเพื่อนบวกได้นะเพราะว่าเรามาเติมก่อนนะครับ สั่งบวกได้ให้บวกได้เพื่อนอันนี้เราโซโล่นะเพื่อนก็จะไม่รู้นะแต่จริงๆถ้าเพื่อนบวกเมื่อกี้ยังไง โบ๊ะสวยช็อตนี้เราก็ได้ไปอีก1 kill นะครับ
The outcome was decided before the fight even started.
โอเคพอ เสร็จแล้วก็ จริงๆเราจะมาป่วนแดงก็ได้นะแต่ ไม่เอาดีกว่านะครับเพราะว่าเพื่อนเราเลือด low นะถ้าแบบเพื่อนเรามีเลือดเนี่ย อาจจะเวทแดงนะครับแล้วก็ปุ๊บแล้วก็2นะครับตอนนี้ของเรานำนะเราก็เล่นกับทาร่าได้เลยนะครับ ลิงผมไม่แน่ใจเลือดเท่าไหร่นะเดี๋ยวลองดูลิงเวล4พอดีเลยเลือดเต็มด้วย เดี๋ยวเราออกก่อนแล้วกันนะครับเรายังไม่มี ulti เนาะ เกมนี้เราต้องให้เพื่อนเข้าก่อนนะครับเพราะว่าเขามีอเลเตอร์นะแต่ลิงอ่ะน่าจะอยู่บนนะครับ ลิงอยู่บนแน่นอนอย่างนี้โอเค
Sometimes life is difficult.
เมื่อกี้ถ้าลิงไม่มานะผมน่าจะเอาทาร่าตายได้อยู่นะ มันจะดักเราเปล่าวะผมอยากดักตรง L เนี่ยแต่ไม่รู้ลิงจะดักส่วนไหมโอเคผมว่าไม่ดีละ เราจะไปเล่นมังกรเลยนะครับอย่างนี้เราอ้อมหน่อยแล้วกัน กลัวลิง เปิด map ให้เพื่อนตรงนี้นะครับโอเคฝั่งตรงข้ามเอา Dark Slayer เดี๋ยวเราจะรีบไปเคลียร์แล้วก็รีบไปดู buff ฟ้าให้เพื่อนนะ เรียบร้อยเลยนะครับไม่ทันได้กด ulti นะเด็กต้านะจริงๆเกมนี้เด็กต้าเขาเปิด เขาเรียกว่าอะไรเปิดฮีโร่มา pick สุดท้ายนะแต่แม่งผมว่าเด็กต้าเนี่ยเป็นตัวเลือกที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันต้องกด ulti นะครับมันถึงจะ combo กับอาญาได้นะแต่เกมนี้เขาเอา อเลสเตอร์มาเนี่ย
I must carry on
ถ้ากดเป็น
my ancestors' legacy.
เป็นตัวถึกๆกว่านี้สกัดหรือว่าตัวที่มันถึกๆครับ น่าจะดีกว่านี้เด็กต้ามันไม่ได้มีความถึกนะมันจะมีดีแค่ ulti ที่แบบคอยเด้งเลือดนะ แต่ไม่เป็นไรครับเราก็เล่นกันไปนะตอนนี้ทาร่าเวล4แล้วนะครับจริงๆเราก็สู้ได้แหละนะครับ
Family.
สู้ไปนะครับโอ้โห เราสู้ได้จริงปะเนี่ย ก็มี X skill นะเราอย่าลืมนะครับ เกมนี้อ่ะผมออกเป็นอะไรดีอ่ะ spear เหรอ โอเค ลิงเขาอยู่ล่างใช่ไหมตอนนี้เขาก็น่าจะอยู่ประมาณกลางนะครับเราดูป่าเราเขาน่าจะอยู่ประมาณกลางแล้วก็กำลังวิ่งมา buff แดงนะครับ ออกเป็น spear แล้วกันนะครับ เพราะว่าเรา burst ใคร burst ทาร่าไม่ตายอยู่แล้วนะครับเราจะขึ้นเป็น spear แล้วกันนะครับ
Is difficult.
อีกอย่างหนึ่งที่เราออก spear มาเพราะว่ากันลิงทุบตายด้วยนะครับผม แล้วลิงอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราอาจจะไปเล่นกับเพื่อนๆได้ ทันไหมครับพุ่มทันไหมน่าจะทันอยู่นะครับรอดักลิงนะ เดี๋ยวเรารอเล่นนะครับเล่น กับ
I don't care for fame, but reputation.
นี่ แล้วก็ ulti นะครับ ก็ได้ไปนะครับช็อตนี้ซาต้ายังไม่ได้บินเลยนะ แต่เลนล่างเราโดนยับเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องปล่อยก่อนนะเราจะปล่อยเลนบนไม่ได้นะครับเราต้องดูเลนตัวเองก่อนนะ ตอนนี้มันอยู่ช่วง4 นาทีแล้วนะครับ ตอนนี้ทาร่าไปกลาง นะผมจะรีบตัด
I must carry on
wave ตรงนี้เลยนะครับเพราะว่าเราจะได้เดินเกมเร็วกว่านะ
my ancestors' legacy.
แต่ก็ต้องระวังลิงนะครับแต่ลิงคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณว่าฟ้าหรือว่าตรงกลางนะครับ เราก็จะรีบตัดแล้วก็รีบไปเติมเพื่อนเลยเพราะว่าดูแล้วว่า เลนล่างเนี่ยไม่ค่อยไหวนะครับเราก็ต้องรีบไปช่วยเพื่อนเนาะ
Family first.
โอเค แต่แม่งเรายืนไม่ได้ว่ะมันไม่มีตัวทำจังหวะไม่มีตัวทำซีซีนะครับจริงๆเนี่ย ถ้าเราจะเล่นอาญาต้องมีตัวยืนให้ด้วยนะครับ มันรู้ป่าวว่าผมอยู่อ่ะ มันจะมีเสียงป่ะผมไม่แน่ใจ แต่ไม่น่าได้มากกว่านี้แล้ว late game เราอาจจะเล่นยากครับเดี๋ยวให้เด็กต้าไปรับบนแล้วกันนะครับ ฝั่งตรงข้ามน่าจะจับผมเลยโอ้ นี่โอเค โอเค ให้เขาจับได้นะครับช็อตนี้โอเคเราต้องรีบ burst นะไม่อย่างนั้นเนี่ย เราจะโดนจับนะครับผมเลยต้องรีบ burst นะช็อตเมื่อกี้ ตอนนี้เราจะออกเป็นอะไรดีอ่ะจริงๆตัดเลือดก็ต้องใช้นะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นทาร่า แต่ถ้ามองในอีกแง่มุมหนึ่งก็คือเราอาจจะไม่ต้องเล่นกับทาร่านะครับเราอาจจะออกเป็น ดาบแดงหรือว่า OVR มาก่อนครับ เกมนี้ผมออกเป็นอะไรดีอ่ะเดี๋ยวก่อนนะคิด
Sometimes
แป๊บนึงนะครับ
life is difficult.
ถ้า OVR ข้อดีก็คือลด cooldown กับกันลิงนะครับ ผมว่าออกดาบแดงเลยแล้วกันนะครับเผื่อทาร่าเขาจะประมาทแบบกด ulti ช้านะครับเราก็จะได้ burst รีบตายเลย มาดิทาร่ามาดิมาดิ เรามีไอ้นี้นะครับต้องรอ ulti เขาหมดนะให้เขาตายใจก่อนครับนี่พอ ulti หมดแล้วก็เล่นเลยนะครับผม นี่เห็นไหม ตอนนี้เขาตายใจนะครับคือเขา ulti เร็วไปนะครับเราก็ต้องตอนนี้อย่าเพิ่งเราไปรับเพื่อนก่อน โอเคแล้วเพื่อนเราไหวนะครับเราก็จะรีบมาเอาป้อมบนเลยนะ แล้วลิงอยู่ตรงนี้นะครับใครที่เล่นต้องดู minimap ตลอดลิงอยู่ประมาณนี้นะแต่เรา สู้ได้นะครับ อุ้ยนึกว่าจะเดินมาทางนี้นะแล้วก็แม่ง skill ดักไปเลยนะครับ ยังไง ก็ฆ่าไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราเอา dark ให้เพื่อนก่อนก็ได้นะครับตอนนี้ โอเคครับพยายามแบบ จริงๆตัดเลือดสำคัญไหมจริงๆผมก็ว่าสำคัญนะครับเรา จริงๆให้อาญาออกตัดเลือดก็ได้นะครับถ้าอาญารู้นะ เพราะว่าตัวเราเนี่ยกับทาร่าเนี่ยเราจะไป burst มันไม่ตายอยู่ละนะ เราต้องไป เน้นพวกลิงหรือว่าตัวบางๆ 3-4 ตัวนะครับ ถ้าเราไปโฟกัสทาร่ามากเกินไปเนี่ยมันจะเล่นยากไปนะครับ เราต้องไปแบบโฟกัสพวกลิงเอลสุให้ไม่ให้เขาทำ damage นะ ทาร่าค่อยมาเก็บทีหลังได้นะครับยังไงตัวเราก็ สู้ได้อยู่แล้วเพราะว่าเรามีดูดเลือดส่วนอยู่นะครับ ทันปะวะผมไม่ทันนะครับอยู่ตรงนี้ก่อนลิงเคลียร์นกปะ โอเค ตอนแรกว่าจะไม่ใช้ flick นะแต่ก็ กลัวรอดนะครับแล้วก็ flicker เลยแต่ก็ได้ kill อยู่ไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้แล้วลิงก็ตายไปแล้วนะ ตอนนี้ถ้าฝั่งตรงข้าม damage ไม่เยอะเนี่ยก็ burst เด็กต้าไม่ตายนะครับถ้าแบบ late ไปเนี่ยก็อาจจะเล่นยากนะแต่เกมนี้ ถ้าฝั่งตรงข้ามป้องกันบ้านดีๆนะครับเราจะขึ้นยากนะเพราะว่าเป็นอเลเตอร์ทาร่าด้วยนะครับ
Sometimes life is difficult.
อีกอย่างหนึ่งเราไม่ค่อยมีตัวโถมเท่าไหร่นะครับคือถ้าโถมไปก็โดนจับนะ มันก็จะยากตรงนี้ต้องดูว่าฝั่งตรงข้าม การป้อมโหดแค่ไหนทาร่า ulti แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปดักนะ หักเล่นลองเล่นไปก่อนนะครับไหวไม่ไหวก็ว่ากัน โอเคตายนะครับ ลิง ออกนะครับเราจะไม่ห้าวขนาดนั้นนะครับ โอเคตอนนี้เดี๋ยวเราเคลียร์กลางแล้วก็อาจจะให้เพื่อนเอา dark หรือว่าเอามังกรนะครับเพื่อความได้เปรียบต่อเนื่องนะ แต่ประเด็นคือเพื่อนเราโดนจับไม่น่าตายนะ โอ้ยเชี่ยผมประมาท เราติดเลยนะ เดี๋ยวตายนะครับ เราแบบหาเลือดก่อนเลยนะครับตอนนี้ไม่มีเลือดละ
Sometimes a fight is an argument.
ขึ้นไปโดมิอาร์มต่อนะครับ โอ้ยแต่ผมไม่มี flicker ถ้าช็อตนี้มี flicker ได้เลย โอ้โหเนี่ยมันไม่ถึงนะถ้ามี flicker น่าจะได้เลยแต่ไม่เป็นไร แล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆตอนนี้เงินเรานำเยอะเลยนะครับ 7,000 กว่านะครับ แต่ก็อย่าให้ late เกินนะครับ late เกินเนี่ย เอลสูก็ไม่เท่าไหร่แต่ลิงนะครับลิงแล้วก็อาเลเตอร์เนี่ยจะทำให้ทีมเราเล่นยากเพราะว่า เราสามารถโดน burst ตายทุกตัวเลยนะครับ ทีมเราไม่มีตัวถึกๆเลยนะถ้าเราดูจากตัวนะครับ ถ้าเด็กต้ากด ulti ไม่ทันเนี่ยก็คือเรียบร้อยเลย ไปหวั่นเลยนะครับเกมนี้เราจะออกเป็นดาบใหม่ต่อเลยนะเพราะว่า ถ้าโดนลิง
Family first.
burst เนี่ยเราอาจจะตายได้นะครับแล้วก็กดดาบใหม่แล้วก็สวนมัน เกมนี้ลองหามุมดักนะครับเผื่อมีตัวมาเคลียร์นะ แต่ขอไม่ใช่ทาร่าก็พอนะครับนอกนั้นเราน่าจะ burst ตายหมด ตรงกลางเกิด fight เราดักไม่ได้ละต้องเล่นเลยนะครับอเลเตอร์จับแล้ว เราสั่งเพื่อนลุยได้เลยนะครับอเลเตอร์เขาจับแล้ว
Life is difficult.
โอ้ย
Ally has been defeated.
เฮ้ยเฮีย โอเค ช็อตนี้แม่งโชคดีเจเอลสูนะแต่ก็โชคร้ายก็คือ
An enemy has been defeated.
อะไรวะ โชคร้ายก็คือ skill พลาดนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับก็ได้มาอยู่ เดี๋ยวลองเล่นก่อนแล้วกันนะครับว่าได้ไหม โอเคตอนนี้ wave ล่างเดี๋ยวเราพยายามโอ้โหแต่ไม่มีคลิปนะครับ
Destroyed a tower.
โอเคน่าจะจบไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราพยายาม เอาป้อมก่อนนะครับให้มันเป็นแบบ 2-3 ทางให้แบบสบายใจก่อนเนาะ
Team has destroyed a tower.
โอเคตอนนี้โอ้โหเพื่อนเราเกิดจับเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นกับเพื่อน น่าจะไม่ได้นะเราจะไม่ฝืนนะครับเฮ้ยแต่น่าจะได้แล้วมั้งถ้าอย่างเงี้ย โอเคแล้วก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับแนวทางการเล่นฉี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็หลักๆเลยเราต้องเล่นให้ได้ช่วงต้นกับกลางนะครับพยายามทำเกมหรือว่าดักให้ได้แล้วเวลาเกมเรานำเนี่ย เราอาจจะต้องพวกเวทพวก buff ขโมย creep ป่าเขาหรือว่าเอา object นะครับเพื่อให้เกมจบเร็วนะโอเคสำหรับเกมนี้เราก็ MVP ไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูสกอร์กันนะว่าเราทำอะไรไปบ้างนะครับ สำหรับเกมนี้ก็6 kill แล้วก็ตาย0 assist 2นะครับแล้วก็ item ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับจริงๆเนี่ยถ้า offlane ฝั่งตรงข้ามเป็นตัวบางนะครับเราสามารถออก Broken มาได้นะครับแต่เป็นทาร่าเนี่ยผมมองว่าถ้าเราออก Broken มาแล้วเรา burst ไม่ตายมันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับอีกอย่างหนึ่งสาเหตุที่เราออก spear มาเพราะว่าเรากันลิงทุบเรา combo เดียวแตกนะครับเราก็เลยต้องออก spear มานั่นเองนะครับ damage เราทำไป 26% นะครับผมแล้วก็แทง21 แล้วก็ teamfight 8 รอบนะครับโอเคครับเป็นไงกันบ้างแนวทางการเล่นฉีนะครับหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับผมส่วนใครอยากให้ผมเล่นตัวอะไร ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ